12 ล้านลูกหยิบให้ คุณแม่สุดปลื้ม ลูกสาววัย 8 ขวบ หยิบลอตเตอรี่ เฮลั่นรางวัลที่ 1 เมืองคอนเข้าป้ายอีกแล้ว รางวัลที่ 1 คุณแม่สุดเฮง ลูกสาววัย 8 ขวบ หยิบลอตเตอรี่ให้ หลังประกาศรางวัลเฮลั่น ถูกเต็มๆ 12 ล้าน วันที่ 16 มิถุนายน เพจ Facebook เมืองทุ่งสง ได้โพสต์ภาพอีกหนึ่งผู้โชคดี เป็นเศรษฐีในงวดนี้ ถูกลอตเตอรี่ 12 ล้าน โดยระบุข้อความ รางวัลที่ 1 อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกแล้ว สาวเมืองคอนโชคดีอีกแล้ว ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ เป็นจำนวนเงิน 12 ล้านบาทสำหรับสาวเมืองคอนเศรษฐี 12 ล้านคนนี้ คือนางสุภารัตน์สุวรรณ อายุ 42 ปี บ้านอยู่ที่ตำบลกำแพงเสา อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน และได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เบื้องต้นทราบว่าความโชคดีครั้งนี้ ลูกสาววัย 8 ขวบ เป็นผู้หยิบลอตเตอรี่ให้คุณแม่ ซึ่งเตรียมนำสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางไปขึ้นเงินรางวัล 12 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด